สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ เมื่อนี้เฮาอยู่บ้านง่อยนะครับพี่น้องตำบลนาข่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ได้มีโอกาสแวะมาเยี่ยมชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับพี่น้องสายพัฒนาอีกตัวหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ก็เด็ดนะครับพี่น้อง นะติดตามนะครับ ก็ทักทายไปยัง เอฟ ซี ทุกคนนะครับพี่น้องที่อยู่เมืองไทยและเมืองนอกเมืองหน้านะครับ เดี๋ยวบาทนจะพามาชม นะครับพ่อพันธุ์ ว่าเราก่อเพิ่นมาตาไซนะครับความงามความใหญ่ความเด็ดเพิ่น งามขนาดใดนะครับพี่น้องเดี๋ยวบาทนจะพามาชมครับตามมาชมครับ เดี๋ยวบาโทนจะพามาพบกับ พี่แอดนะครับพี่แอด
ครับ
พี่แอดนะครับผู้ผู้เลี้ยงดูนะครับเดี๋ยวจะพามาทักทายพี่แอดพี่แอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่แอดแนะนำตัวเป็นทางการนะพี่น้องเขานะครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อแอดด้วยครับ
พี่แอดขอเบอร์โทรพี่แอดนำเลยครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดครับ
แปดห้าหนึ่ง
แปดห้าหนึ่งครับ
เจ็ดสามหกสามแอดครับ
เจ็ดสามหกสามนะครับพี่แอดนะครับ
ครับผม
พี่แอดฝาก ที่ตั้งบ้านเขาเนี่ยครับผมซื้อบ้าน
บ้านงอยตำบลนาข่าครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ผม
เมื่อนี้บ่าวโทนได้มีโอกาสแวะมาเยี่ยมชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับสายพัฒนาตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง
ครับ
เห็นที่แรกว่าโอ้ยงามคักหลายนะครับพี่น้อง ลำแข้งลำขาใหญ่เดี๋ยวก่อนจะพามาชม ความใหญ่ความงามเพิ่นนะครับเดี๋ยว จะพามาสอบถามประวัติเราก่อพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์เพิ่นนะครับว่ามาแต่ไสนะครับเพียแนะนำพี่น้องเขานะครับผมว่าพ่อเพิ่นมาไสครับ
เป็นลูกป๋าปังแปดริ้วครับ
ป๋าปังแปดริ้วเนาะ
ครับผม
นะครับป๋าปังแปดริ้ว อ่าแม่เพิ่นล่ะครับผม
แม่เป็นแม่ปานเงินครับสายปานสุรินทร์ครับ
แม่ป่านเงินสายป่านสุรินทร์เนาะ
ครับผม
ครับผม โอเคครับเราก็เขาก็ทราบแล้วนะครับเดี๋ยว จะพามาชมความเด่นเพิ่นนะครับจุดเด่นแต่ละหม่องนะครับว่างามขนาดใดนะครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้อายุเพิ่นเท่าไหร่ครับผม
เต็มสามปีพอดีครับ
สามปีพอดีเลยมาครับสามปีพอดีนะครับตอนนี้ส้นสูงเพิ่นละครับพี่อาร์ตครับ
ครับ ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบห้าครับ
โอ้ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบห้านะครับ ถือว่าโครงสร้างมาดีนะครับมาเต็มเลยนะครับพี่น้อง นะครับดูโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวพามาเบิงหลอดลำตัวเพิ่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิง ทางหน้าก่อนนะครับ อีกแข้งขานะครับใหญ่นะครับพี่น้อง เบิ่งมะพร้าวโอ้ใหญ่นะครับ ตามอุดมดัชนีควายไทยเขาเลยนะครับ มาเต็มเลยนะครับ ตาแต้มแก้มจำนะครับพี่อาร์ตเนาะ แข้งขานะครับมาดีนะครับพี่น้อง ลำตัวยาวนะครับ ยาว นะครับ เบิ้งหลังเพิ่นนะครับพี่น้องหลังโอ้งามนะครับเสมอครับ เบิ้งถ่ายบันถ่ายเพิ่นนะครับพี่น้อง ถ่ายกว้างนะครับพี่อาร์ตเนาะ
ครับผม
ถ่ายกว้างนะครับ แข้งขามาดีนะครับ แข้งขามาดี ใครเพิ่นก็เสมอเป๊ะเลยนะครับพี่น้อง
ครับ
ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ ให้ลูกเด็ดขาดให้ลูกนิ่งนะครับ ตามตำราตามอุดมทัศนีเฮานะครับพี่น้อง ลำหางต้นหาง ไงนะครับ เป็นชี้ได้นะครับพี่อันนะเชื่องขนาดเลยมาครับ
ชี้ได้อยู่ครับ ครับ
หางยาวนะครับพี่น้องลำหางต้นหาง ไงอะไรกันยาวนะครับถ่ายกวงหนานะครับพี่น้องหนาลึกนะครับ ลำหางยาวนะครับ อันนี้หางเนี่ยโอ้ นะครับเดี๋ยว อีกน้อยเดียวฮอดพื้นนะครับหาง ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ที่มีลักษณะเด่นจุดเด่น ดีมากนะครับมาดีขนาดนะครับ สายปลาปังแปดริ้วนะครับ แม่ปานสุรินทร์นะครับผม ตอนนี้ รับผสมเรียบร้อยนะครับพี่แอดครับ
ครับ รับผสมอยู่ครับ
รับผสมเรียบร้อยนะครับเป็นในผลงานเพิ่น ครับ
ครับเพิ่งได้ผสมไปว่าประมาณสิบตัวแล้วครับ
ออก ประมาณสิบตัวแต่ว่ายังยังยังบ่มีทายาทเราค่าผสมเฮาเป็นไงครับพี่แอดครับเฮาคิดจังไดครับผม
ยังว่า ผสมตัวละสองพันบาทครับ
ตัวละสองพันบาท
ครับ รับประกันติดบ่ติดก็บ่เอาตังค์ครับ
ปติดกระบอกต่างเล่นบ่ครับ
ครับผม
ผสมจนติดจนผ่านรอบ
ครับ
ผ่านรอบเจ็ดตัวทองเลย
ตรวจท้องนี่ต้องห้าพันนะครับ
ติดพุ่นละ อ๋อแต่ตัวทองนี่ห้าพันนะบ่ครับพี่
ครับ
ง่ายคือพันพันรอบก็คือว่าติดนะพี่เนาะ
ครับผม
สองพันนะครับพี่น้องถือว่า ราคาเกษตรกรนะครับ
งานอยู่ครับ
ราคาเกษตรกรสองพันนะครับพี่น้อง อันนี้ เขารับผสมจริงนะครับเพราะว่าน้ำเชื่อเพิ่นยังบริลีดเนาะ
ครับยังบ่ผสม
นะครับผสมจริงก่อนนะครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับก็ มาได้นะครับอยู่บ้านง่อยตำบลนาคาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาโทนเขามาเส้นทั้ง ทั้งบ้านดงยวดนะครับตรงมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ประมาณ สองถึงสาม กิโลนี่แหละนะครับจากบ้านดงยวดแยกบ้านดงยวดมานะครับ ก็เจอลงสามแยกโรงเรียนนะครับก็ตรงมาเลยนะครับ บ่ไกลนะครับพี่น้อง อยู่ที่ทางดำเลยนะครับที่ต่างเฮา ครับ มาดีนะครับลำขา ที่สำคัญรอนะครับ <laughs> รออะไรกับเชียงนะพี่เนาะ
ครับเชื่องอยู่ครับ
นะครับ เชียงหูนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศดีเล็กน้อยนะครับ ครับ ทับแล้วจนรู้ว่าติดเขาค่อยเขาเขาค่อยเก็บตังค์มาเลยว่าเขาทับ
แม่นแม่นครับแม่น
โอ้ใจดีขนาดเลยนะครับพี่น้องผ่านรอบก่อนเนาะ
ผ่านรอบ นี่ ครับผม
ผ่านรอบหนึ่งรอบสอง รอบสามหมดแล้วครับ
ครับ
ปกติปกติก็ถ้ารอบเดียวผ่านกันมีกันนะพี่เนาะ
แม่นครับแต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยผ่านหรอกเพื่อน
ส่วนมากบ่ค่อยผ่านเพราะว่า
มันนม
ครับผมนุ่มแล้วก็แข็งแรงนะครับ เป็นยังนุ่มยังแน่นอยู่นะครับพี่น้อง น้ำเชื่อนี่ก็ยังแข็งแรงนะครับ แม่ของปานเทพก็เป็นลูกปานสุรินทร์นะครับ
ครับ
เป็นแม่ปานเงินที่อยู่กับเสียเบอร์สอมีสุวรรณ
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวบาโทนจะเอาภาพ พ่อกับแม่ของ ปานเทพนะครับขึ้นโชว์เฮานะครับพี่น้องในในคลิปเฮานะครับ นะครับ พอง่ายก็เป็นสายท่องสุกบวกปานสุรินทร์นะครับ หูท่องสุกนี่ก็เป็นสายพ่อนะครับแล้วก็ ตาตาปานสุรินทร์นี่เป็นสายแม่นะครับ บางงายท่องสุกท่องสุกเนี่ยก็เป็น พ่อปังแปดริ้วนะครับเป็นได้การเลี้ยงดูเพิ่นครับเฮาเลี้ยงดูเพิ่นจังไดครับพี่พี่อาจครับ
ตอนเช้าเนี่ยออกกินยาสดครับ
ตอนเช้านี่กินยาสดเฮาไปเกี่ยวบ่หรือว่าเฮากินธรรมชาติครับพี่อาจครับ
ครับ ส่วนมากกินธรรมชาติครับ
กินธรรมชาติมาก่อนนะครับผม
ครับ
ช่วงกลางวันนี่เฮาเอาเขาในคอกเฮา
คอกครับเขาเก็บในคอก สี่โมงแรงเขาออกอีกทีหนึ่งครับ
สี่โมงสี่โมงแรงค่อยเอาออกอีกที่หนึ่ง
ครับ
นะครับ
นอนน้ำเลยเขาคอกที่เก่า
อ๋อ
ตอนเย็นกินอาหารเสริมครับ
ครับผมมีอาหารเสริมให้เพิ่นเนาะ
ครับผม
ครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ใส่พลังงานเล็กน้อยนะครับในการ ผสม
ครับ
นะครับ แต่ว่ามาดีมาเต็มขนาดนะครับตอนนี้นะครับผม เบิ่ง หลังเพิ่นไล่เพิ่นนะครับโอ้งามหลายนะครับมาเต็มเลย ครับ เชื่องนะครับพี่น้องเชื่องหูนะครับ
ครับ
แข้งขานะครับ เท้าขาวปองขาวดำโอ้ชัดนะครับชัดเจนเลย นะครับก็ ยังไปได้ไกลนะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นแค่อายุแค่สามปีนะครับแค่สามปี นะครับ งามหลายนะครับงามหลาย นะครับ ฝากพี่น้องเกษตรกรเท่านะครับ ผู้ใดที่อยู่โซนไกลๆนะครับที่อำเภอเมืองนะครับ นำ แม่พันธุ์เฮามาทับมาผสมได้นะครับ ว่ามีรถไปครับ แม่พันธุ์มาผสมบ่ครับหรือว่าต้องเอามาเองกันปะ
ต้องเอามาเองครับบ่มีครับ
ต้องเอามาเองเนาะ <laughs> นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ครับ
ที่เอาควายแม่พันธุ์เฮามาทับมาผสม ต่อยอดเท่านะครับ โอ้หูหลาย <laughs> นะครับ ตาแต้มชัดเจนเลยนะครับพี่น้อง นะครับ ยืนนิ่งเลยนะครับยืนนิ่งเลย สาน้ำเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยป่ะครับถ้าเป็นนอน
อยู่ไกลเติบอยู่ตัวครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ
อ๋อ ประมาณครึ่งกิโลนะ ไปนอนน้ำ
ตาหลวงของหลวง
ครับผม นี่พี่อาร์ตก็ดูแล ควายเขาเนาะ
ครับผม
นะครับ ตอนนี้เจ้าของเพิ่นก็
อยู่ฮ่องกงครับ
เสียโยนะครับเสียโยอยู่ฮ่องกงนะครับอยู่เมืองนอกเมืองนามีโอกาสได้
ครับ
คุยได้ทักแชทได้คุยกับเสียโยนะครับ
ครับ
ก็ให้ข้อมูลให้ความรู้มาทนเป็นอย่างดีเลยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผม เสียโยที่รับฟังอยู่ ทางเมืองนอกเมืองนาทางฮ่องกงนะครับ ก็มีโอกาสก็แวะมา อุดรเฮามาจังหวัดเฮากับกลับบ้านเฮากับ มาทนขออนุญาตมาเรียนมาทักทายแลกเปลี่ยนแนวคิดนะครับผม
ครับมาเลยครับ ยินดีต้อนรับ
ขออนุญาตพี่แอดนำนะครับ
ครับ ยินดีต้อนรับตลอด
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมพี่แอดครับตอนนี้เฮามียักตัวครับพี่ตอนเฮาเลี้ยงดูตอนนี้ครับพี่แอดครับ
เลี้ยงอยู่สองสามตัวครับ
สองสามตัวเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวหลังจากที่เฮาเบิ่ง เจ้าปานเทพนะครับเจ้าปานเทพแล้ว เดี๋ยวบ่าวโทนจะพาไปเบิ่งแม่พันธุ์อีกตัวนึงนะครับพี่น้องเห็นอยู่ข้างๆกันนี่นะครับ ผู้ใหญ่ผู้งามเหมือนกันนะครับตอนนั้นนะครับเดี๋ยวถามพี่แอดว่า สายเพิ่นเป็นสายใดเราก่อนใดนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวตามมาชมครับครับพี่แอดแนะนำพี่น้องนะครับตัวนี้เป็น สายใดครับผม
ตัวนี้สายชลบุรีครับ
สายชลบุรีนะครับ
ครับผม
สายชลบุรีนะครับ อายุเพิ่นลายไปแล้วครับพี่แอดครับ
สามปีครับสองเดือนครับ
สามปีสองเดือนโอ้ยาวนะครับพี่น้องมาเต็ม เลยนะครับ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์เนาะครับเนาะอยู่ฟาร์มเฮา
ครับ
นะครับ เป็นได้สถานะท้องเพิ่นตอนนี้ครับพี่แอด
ท้องประมาณสามเดือนครับ
ท้องสามเดือนครับพ่อพันธุ์ตัวใดครับผมตอนนี้
เอกมงคลครับ
โอ้เอกมงคลของปีกุศลนะครับไลโซพี่นะครับน้องแสงนะครับพี่น้อง
ครับผม
สามเดือนนะครับทองเพิ่น นะครับ เราชมผลงานนะครับ สาวชลบุรี นะครับกับ สายของ พี่กุศลนะครับ ปู่เบิ้มนะครับแต่เบิ้มพันล้านนะครับลองเบิ้ง นะครับว่าออกมา สีสวยงามขนาดใดนะครับพี่น้องหลังจาก ที่เขามาถ่ายเดี๋ยว บ่าวโทนจะอัปเดตให้พี่น้องเขารับชมไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นช่วงที่ เพิ่น มีพันธุกรรมมีทายาทออกมานะครับพี่น้องก็จะเห็น
สิงหาเนี่ยนะครับ
สิงหาครับผม พามาเบิ่งนะครับ นี่เป็นแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้นะครับเชื่องคือกันนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับ
ไม่พร้อมเลย
โอเคหลังจากที่เบิ้งแม่พันธุ์แล้วก็ เบิ้งเราก่อเพิ่นนะครับความงานเดี๋ยวขออนุญาตพี่แอดนะครับถ่าย ภาพนิ่งเพิ่นนะครับของเจ้าปานเทพ
ครับ
นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮารับชมนะครับครับพี่แอดก่อนจบรายการนะครับฝากถึงพี่น้องเกษตรกร เฮานะครับในเรื่องของการผสมแล้วก็ ฝากถึงพ่อพันธุ์ดาวรุ่งเฮานะครับเจ้าปานเทพ นะครับฝากถึงพี่น้องเฮานะครับ
ครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเกษตรกรผู้ใดสนใจเอาแม่พันธุ์ของเฮามาทับได้นะครับ อยู่บ้านง่อยครับตำบลนาคาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม หก สามครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ
ครับผมก็เป็นราคาเกษตรกรนะครับเนาะ
ครับผมราคาเกษตรกรครับ
เพื่อที่จะเอาควายเฮานะครับมาพัฒนาต่อยอดให้ ควายมันใหญ่ขึ้นนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ นะครับโอเคก็ฝาก พี่น้องเฮานะครับ หลังจากที่ฟังเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ มาเยี่ยมชมได้นะครับเนาะ
ครับมาอะไรทุกมือเลยครับ
นะครับมาชมก่อนนะครับหรืออยากเอาแม่พันธุ์มาผสมกับ โทรนัดหมายก่อนนะครับพี่เนาะ
ครับผม
นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ โอเคครับผมพี่น้องนะครับคลิปหน้าพบกันไหม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ครับพี่อาร์ตบาโทนขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ